ไงทุกคน คลิปที่แล้วผมก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยใช่ไหมครับ ผมชื่อว่าทิวนะครับ ชื่อช่องคือปยาน้อยครับผม แล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Roblox โหมด BedWars นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เปิดเกมมาผมก็เจอกับเหล่าฝูงชนมากมายพร้อมกับ map ที่ดูมีความเป็นแฟนตาซีหน่อยๆ ก็ก็ไม่หน่อยนะ และแน่นอนว่าเกมนี้มันเล่นกันหลายคนได้ ผมก็เลยเตรียมทีมงานคุณภาพเอาไว้แล้ว โอเค เข้าปาร์ตี้เรียบร้อย จะขออธิบายวิธีการเล่นเท่าที่ผมศึกษามาแบบสั้นๆนะครับ เกมนี้จะเล่นเป็นทีมครับผมซึ่งแต่ละทีมก็จะมีเตียงมาให้หนึ่งอัน หน้าที่ของเราก็คือต้องปกป้องเตียงของเราแล้วก็ทำลายเตียงของฝั่งศัตรู โดยในเกมก็จะมีร้านค้าไอเทมให้ สิ่งที่คุณต้องนำไปจ่ายก็คือแร่เหล็กเพชรหรือว่า emerald นั่นเองครับ ซึ่งแร่เหล็กมันก็จะมีฟรีให้เรื่อยๆอยู่ในฐาน ส่วน emerald และเพชรมันก็จะอยู่ตาม map ครับผม ซึ่งเราก็ต้องแย่งกับชาวบ้านเอา แต่แน่นอนว่ายิ่งเรามีของดีมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีโอกาสสูงที่จะชนะมากเท่านั้นครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอ้ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ผมจะเล่น BedWars ทั้งหมด หก ตานะครับผม สาเหตุที่ผมเล่นเพียงแค่ หก ตา เพราะว่าเพื่อนผมจะได้ไม่ต้องหัวร้อนกับผมซะก่อนนะครับ <laughs> โอเค ไปเริ่มกันเลย พอพวกผมเลือกห้องกันได้แล้วก็ถูกส่งเข้ามาอยู่ในล็อบบี้เพื่อที่จะให้พวกเราเตรียมตัวแล้วก็รอให้ทีมอื่นๆเข้ามากันให้ครบก่อน และแน่นอนว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นแบบสุดๆ และเมื่อพอเกมเริ่มขึ้นแน่นอนผมก็ต้องมาเก็บเหล็กกันก่อนเพื่อที่จะเอาไว้ซื้อไอเทมต่างๆได้ ส่วนโซนที่เอาไว้ซื้อของก็แยกไม่ยากมากลุงหนวดคนนี้สำหรับการอัปเกรด ส่วนคุณพี่อีกคนสำหรับการซื้อไอเทม แต่ในบางตาผมก็จำผิดบ้างนั่นแหละ และแน่นอนว่าภารกิจหลักเรามีอยู่ สอง อย่างนั่นก็คือทำลายเตียงชาวบ้านและก็ปกป้องเตียงของเราเอง แต่ในขณะที่เกมเพิ่งเริ่มต้นนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการที่เราต้องปกป้องเตียงตัวเองก่อน ผมกับเพื่อนในทีมจึงหาซื้อบล็อกที่ดูแข็งแรง และนำเอามันมาต่อกันเพื่อปกป้องเตียงของทีมเรา โอเคก็ได้อยู่นะ และหลังจากนั้นพวกผมก็ทำการเก็บเหล็กเพิ่ม และนำมันไปซื้อเกราะและอาวุธเพื่อที่จะเอาไว้ต่อกรกับศัตรูที่ย่างกรายเข้ามา โอ้และตอนนี้เตียงของทีมสีเหลืองก็แตกไปแล้ว พอเวลาผ่านไปสักพักก็เริ่มมีคนมาบุกถึงฝั่งของผม ผมจึงทำการต่อสู้กลับเพื่อปกป้องไม่ให้เตียงผมเป็นอะไรทั้งนั้น เฮ้อแน่นอนอยู่แล้วครับ เตียงแตกแล้วผมก็ร่วงลงไปตายด้วย เออ กลายเป็นว่าตาแรกนั้นผมก็เลยแพ้ในสี่นาทีนิดๆ พอเปิดตาที่สองมาเนี่ยผมก็ทำการเก็บเหล็กเหมือนเดิมครับ แล้วรอบนี้พวกผมก็เล่นกันเป็นแบบแผนมากขึ้น โดยการแบ่งคนไปตามหาแร่อย่างอื่นอย่างเพชรและ emerald และแน่นอนว่าชายชาตรีที่ห้าวหาญอย่างผมก็ออกไปตามหาด้วยเช่นกัน แต่พอผมวิ่งไปยังไม่พ้นหน้าบ้านเลยผมก็ร่วงลงไปซะแล้ว โอ้และสุดท้ายผมก็ตัดสินใจอยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่งั้นถ้าผมออกไปฟาร์มเองคงไม่น่าจะได้อะไรติดมือมาแน่นอน พอเวลาผ่านไปสักพักก็เหมือนเดิมเลยครับผมมีศัตรูมาบุกถึงถิ่นของเรา มันจะมีหรือที่ชายที่เดินทางด้วยสายรถเมล์อย่างผมจะยอม พวกผมได้ทำการสู้กลับจนฝั่งนั้นยอมถอยและผมก็ปกป้องเตียงเอาไว้ได้ แต่ว่าศึกครั้งนี้ก็ยังไม่จบครับผมเพราะว่ามีคนบุกเข้ามาอีกแล้ว แถมรอบนี้เขายังดูเซียนกว่าเมื่อกี้อีก สุดท้ายแล้วพวกผมก็ทำให้เขาถอยกลับไปได้แถมเตียงผมก็ยังอยู่ดีด้วย เนี่ยแหละสามัคคีคือพลัง พอเวลาผ่านไปเขาคนเดิมก็บุกเดี่ยวมาอีกแล้วครับ และแถมรอบนี้ยังดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ สุดท้ายพวกผมก็กันเขาไว้ไม่ได้ทำให้เตียงมันแตกไปในที่สุด โอ้ไม่นะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกผมจะแพ้นะครับ เพราะว่ายังไงเกมนี้ทีมไหนอยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายก็จะชนะไป ผมและเพื่อนในทีมจึงทำการซื้ออาวุธมาประดับประดา เพื่อที่จะให้ทีมเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นและเป็นฝ่ายเข้าไปบุกชาวบ้านบ้าง แต่ในขณะที่ผมกำลังเตรียมตัวอยู่จู่ๆก็มีศัตรูเข้ามาบุกโดยที่ผมก็ยังไม่ทันตั้งตัว แถมอาวุธต่างๆก็ยังดูเหนือกว่าผมอีกด้วยครับ แต่สุดท้ายผมก็เอาชนะศัตรูมาได้ มันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าสเต็ปผมนั้นดีกว่า <laughs> มันแค่ฟลุกเนี่ยแต่สุดท้ายคนคนเดิมก็บุกเข้ามาหาผมอีกรอบหนึ่งและแน่นอนว่าความโชคดีนั้นมันมักจะไม่ได้เกิดพร้อมกันสองครั้งมันจึงทำให้ผมแพ้เข้าไปในที่สุดและรอบนี้ผมก็อยู่รอดประมาณหกนาทีครึ่งนิดๆในตาที่สามผมก็ทำเหมือนเดิมครับนั่นก็คือการเก็บเหล็กและซื้อไอเทมแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันไปในรอบนี้ก็คือพวกผมจะแยกย้ายกันออกไปตามหา emerald และเพชรกันเองและแน่นอนว่าไอเทมในการเดินทางที่สำคัญของผมนั่นก็คือวูลหรือว่าขนแกะนั่นเองครับแต่ด้วยความที่ผมชอบร่วงลงไปบ่อยๆผมจึงต้องต่อสะพานสองบล็อกนะสุดท้ายผมก็ต่อบล็อกจนพาตัวเองมาถึงอีกฝั่งได้แต่ในขณะที่ผมกำลังดีใจอยู่นั่นเองผมจึงเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าผมจะมาตรงนี้ทำไมทั้งๆที่มันก็ไม่มีอะไรเลยเออนั่นดิเราจะข้ามมาตรงนี้ทำไมสุดท้ายผมก็ตัดสินใจกลับฐานเพื่อไปวางแผนใหม่อีกครั้งแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับใช่ครับผมร่วงลงไปตรงช่องแคบหน้าฐานตัวเอง <sighs> พอเวลาผ่านไปผมกับเพื่อนก็เริ่มใช้บล็อกอิฐในการปกป้องเตียงเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นบล็อกที่แข็งแรงสุดที่เหล็กจะซื้อได้โอ้และเตียงของฝั่งสีเหลืองก็แตกแล้วด้วยเพราะว่ารอบนี้ไม่ค่อยมีคนบุกมามากเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ผมมีเวลาเตรียมตัวพอสมควรและผมก็ยังมี iron มากพอที่จะซื้อดาบและเกราะเหล็กได้แถมรอบนี้ผมยังทำการวิ่งไปหาแร่อื่นๆโดยที่ผมยังไม่ร่วงลงจาก map อีกด้วยแถมก็ยังได้เพชรเพิ่มอีกสามก้อนเนี่ยและแน่นอนว่าในขณะที่ของผมมัน full ขนาดนี้ผมก็ต้องมีการห้าวเป็นธรรมดาผมได้ต่อสู้กับทีมอื่นๆจนสามารถผลักเขาลงจาก map ไปได้แต่สุดท้ายผมก็ร่วงตามเขาไปด้วย <sighs> แต่ก็โชคดีที่เตียงของทีมเรายังไม่แตกผมก็เลยยังเกิดใหม่ได้เรื่อยๆครับพอผมจะเดินทางออกไปฟาร์มอีกครั้งผมก็ร่วงลงตรงช่องแคบที่หน้าบ้านอีกแล้วครับ เออ ด้วยความหงุดหงิดผมก็เลยจัดการปัญหาโดยการเอาบล็อกมาปิดมันซะแม่น่าจะทำงี้ตั้งนานแล้วเนี่ยและหลังจากนั้นผมก็ออกไปฟาร์มของต่อครับผมและรอบนี้ผมก็ยังได้ emerald ติดไม้ติดมือมาด้วยพอเวลาผ่านไปสักพักก็เริ่มมีคนมาบุกถึงฐานบ้านผมและพวกผมก็ทำการโต้กลับจนศัตรูถอยกลับไปและด้วยความห้าวของผมผมจึงตามพวกนั้นไปด้วยแต่มันก็ทำให้ผมร่วงลงจาก map ไปแทน เออพอเวลาผ่านไปสงคราม late game ก็ได้เริ่มขึ้นแต่ละทีมก็เริ่มออกมาสู้กันรวมถึงทีมของผมด้วยและด้วยความที่ผมนั้นห้าวมากเกินไปหน่อยไม่ว่าศัตรูจะบุกมาสักกี่ตัวผมก็ไม่สนใจผมก็เลยถูกทีมระดับ pro player จัดการเข้าให้แถมเตียงผมแตกไปตั้งแต่ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่รอบนี้ผมก็ยังอยู่ได้สิบสามนาทีเออ กว่าๆพอตาที่สี่ผมก็เริ่มจากการทำอะไรเดิมๆก่อนอย่างเช่นการเก็บเหล็กและก็ซื้อของและแผนการในตานี้คือผมและเพื่อนก็จะไปหาเพชรและ emerald ด้วยกันเลยตั้งแต่ต้นเกมเพื่อทำให้ของเรามันนำชาวบ้านไงล่ะแต่แผนการนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่าระหว่างทางนั้นผมได้ตก map ติดต่อกันสามรอบ เออจนเพื่อนๆต้องขอให้ผมอยู่แต่ในบ้านเถอะแถมตอนนี้เตียงของทั้งสี่ทีมนั้นหายโดยไร้สาเหตุไปแล้วด้วยแน่นอนครับผมว่าพอเวลามันผ่านไปสักพักก็เริ่มมีคนมาบุกโจมตีถึงที่ฐานส่วนตัวผมที่ไม่มีของก็สู้กับเขาไม่ไหวผมและเพื่อนจึงร่วมกันจัดการเขาด้วย skill สุนัขหมู่แล้วจากนั้นก็จัดการได้สักพักผมก็คิดว่าไหนๆเตียงมันก็หายไปกันหมดแล้วเราก็บุกไปห้าวเลยก็แล้วกันผมจึงตัดสินใจวิ่งไปในที่ที่คนน่าจะชุกชุมมากที่สุดนั่นก็คือสถานที่ที่มี emerald ไงล่ะและตัวผมที่กำลังกระโดดลงสวยๆนั้นผมก็หลุดออกจากเกมครับ ตาที่ห้าผมก็เริ่มจากการทำอะไรเดิมๆครับผมเพิ่มเติมคือผมเฝ้าบ้านอย่างเดียวและรอบนี้ผมก็ใช้ขนแกะในการคลุมเตียงตอนนี้ทุกคนคงจะคิดว่ามันไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะว่ารอบนี้ผมเฝ้าฐานอย่างเดียว และนี่ก็คือสิ่งที่คนว่างๆอย่างผมทำนะครับ นั่นก็คือการคลุมให้หมดทุกอนู ผมว่าศัตรูคงต้องปวดหัวหาเตียงไม่เจอกันบ้างแหละ จากนั้นผมก็เริ่มทำการซื้ออาวุธและชุดเกราะครับผม แล้วจู่ๆศัตรูก็โผล่เข้ามาถึงในฐานผมเลย ผมเลยทำการสู้กลับจนสามารถไล่เขาไปได้ครับ พอเวลาผ่านไปสักพักศัตรูก็เริ่มบุกเข้ามากัน และมันก็เป็นตามที่ผมคาดไว้ครับ ก็คือเขาสับสนพอสมควรว่าเตียงของผมอยู่ไหน แต่ก็ดูเหมือนว่าศัตรูรอบนี้เขาจะไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับผม เขาพยายามหาเตียงของผมให้เจอแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดครับ สักพักเพื่อนสายฟาร์มของผมก็ได้ทำการมอบ ที เอ็น ที ให้ผมหนึ่งลูก เพราะเขาบอกว่าผมอยู่ในฐานตลอดก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้ แต่เขาอาจจะคิดผิดที่ไว้ใจผมครับ เพราะว่าผมเอาไปวางผิดที่แล้วมันก็เสียของมากด้วย พอเวลาผ่านไปสักพักหน้าฐานของผมมันก็ดูเปลี่ยนไปมันเหมือนสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างที่เต็มไปด้วยขนแกะหลากสี ผมมองเห็นศัตรูที่อยู่บนยอดสุดของขนแกะนั้นมาสักพักแล้ว ผมจึงรู้สึกหมั่นไส้เขาเล็กน้อย แล้วผมก็ซื้อ fireball ขว้างสอยเขาลงมา โอ้อย่างแม่นพอเวลาผ่านไปสักพักสถาปัตยกรรมหน้าฐานผมก็ดูเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ และแถมพร้อมมาด้วยเหล่าศัตรูมากมายทั่วทุกสารทิศ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ มีระเบิดหลายลูกไปบึ้มอยู่ในจุดที่เตียงผมอยู่ จากนั้นก็แน่นอนครับ เตียงผมแตกและผมก็ถูกสังหารไปในที่สุด และตอนนี้ผมก็อยู่ได้ สิบสอง นาทีครึ่ง เออ นิดๆ ตาที่หกผมบอกกับเพื่อนๆว่าให้ลองเก็บเหล็กในบ้านจนของเต็มก่อนแล้วค่อยออกไปฟาร์มพร้อมกัน แล้วเพื่อนๆของผมก็เลยตกลงจะทำตามแผนของผมกันครับ จากนั้นพวกเราก็ทำการฟาร์ม ซื้อเกราะ ฟาร์ม ซื้อไอเทม ฟาร์ม ซื้อดาบ สุดท้ายพวกเราก็มารู้ตัวอีกทีว่าเตียงของทีมเรามันแตกไปแล้วครับ โอ้ แต่ด้วยความที่ผมและผองเพื่อนนั้นมีของที่พร้อมรบกันแล้ว พวกเราจึงตั้งใจออกไปห้าวใส่ฐานอื่นกัน แต่สุดท้ายผมก็ร่วงตก map ตายคนแรก แต่เหล่าเพื่อนๆของผมนั้นยังสู้ต่อเขาจึงฝ่าอุปสรรคไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปลุยที่ฐานของฝั่งสีเหลือง ถึงแม้ว่าพวกเราจะแพ้กันหมด แต่เราก็สามารถทำลายเตียงของฝั่งสีเหลืองได้ครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามเพราะผมตายคนแรกอะเถอะ และนี่ก็คือคลิปการเล่นหกตาใน BedWars วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันถึงจบนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นโหมดอะไรผมขอคิดดูก่อน หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ